รัว สิบเอ็ด มม ดับชีพผู้ใหญ่บ้าน เจ้าของสวนทุเรียนเมืองระยอง ก่อนเกิดเหตุ ให้ลูกชายขับรถไปส่ง นั่งสังสรรค์ล่อสุรา กับเพื่อนผู้ใหญ่เหมือนกัน กินกันไปได้สามชั่วโมงเศษ ชักเมาได้ที่ ลูกบ้านสามคนที่ขับรถมาสมทบด้วยทีหลัง คุยเอะอะเกทับสับแหลก ต่างฝ่าย ต่างก็มีผู้ยิ่งใหญ่หนุนหลังอยู่ แบบนี้คุยด้วยปาก มันไม่มันเท่าคุยด้วยปืน มือสังหาร งัด สิบเอ็ด มม ออกมารัวใส่ผู้ใหญ่บ้านดับ แล้วคดีในรูปแบบของสุราเป็นเหตุ ก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ที่ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ในยามเย็นย่ำสนธยา ของวันพฤหัสบดีที่ สี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ จะว่าไปแล้ว ไอ้เรื่องประเภทเหล้าเป็นเหตุ หรือสุราเป็นพิษอะไรเทือกนี้ เราจะไปโทษกันแต่เหล้าแต่สุรา หรือน้ำเมากันเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะอันน้ำจันทร์ที่ท่านนิยมดื่มกินกันนั้น มันอยู่ในขวดของมันเฉยๆ ไม่ได้มาวิ่งเข้าปากท่านได้เองซะเมื่อไหร่ สำหรับเรื่องการฆ่ากันตายด้วยพิษเหล้า เพราะกินกันจนเมา แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง เลยงัดปืนออกมายิงออกมาส่องกัน ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ในเวลาประมาณ สี่ทุ่มสิบห้า ร้อยตำรวจโทเจรวุฒิ ตันทศรี นายร้อยเวร สภ.เมืองระยอง ได้รับแจ้งจากนายเสน่ห์ฟุ้งเฟื่อง อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยองว่า นายชวีชื่นชิด อายุ สี่สิบหก ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง อยู่บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลตะปง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นเพื่อนกัน ได้ถูกคนร้ายยิงตายเสียชีวิตแล้ว ขณะนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองระยอง ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ รีบเดินทางไปชันสูตรพลิกศพด้วย เมื่อได้รับแจ้งเหตุร้ายเช่นนี้ ผู้หมวดหนุ่มรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นทันที เพราะว่านี่คือคดีอุกฉกรรจ์ประเภทฆ่ากันตายที่เกิดขึ้นมาอีกรายหนึ่งแล้ว ในเขตรับผิดชอบของสภ.เมืองระยอง และพร้อมด้วย พันตำรวจเอกวิทูล สิริภาค ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง พันตำรวจโทแสงชัย มุสิกเกต รองผู้กำกับการ พันตำรวจโทอนันต์ รักมิตร รองผู้กำกับการ พันตำรวจโทบรรลือ สว่างแจ้ง สารวัตรใหญ่ สภ.เมืองระยอง พันตำรวจโทศักดา รมยบุรุษ สารวัตรสอบสวนหนึ่ง รีบนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยังโรงพยาบาลดังกล่าวทันที เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปถึงโรงพยาบาลเมืองระยอง ก็ได้ทำการชันสูตรพลิกศพของผู้ตาย พร้อมกับถ่ายรูปไว้ เพื่อติดสำนวนในการประกอบคดี จากการชันสูตรของทางแพทย์เวรประจำโรงพยาบาล และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกัน ได้ทราบว่า นายชวีชื่นชิด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลตะปูง ที่ถูกคนร้ายยิงตายรายนี้สันนิษฐานจากบาดแผลว่า ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่คางใต้ปากหนึ่งนัดหัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัดและที่บริเวณแก้มซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมทั้งสิ้นจำนวนสามนัดกระสุนนัดแรกทะลุออกคอด้านหลังส่วนอีกสองนัดที่เหลือนั้นฝังใน การสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มต้นขึ้นทันที โดยนายเสน่ห์ฟุ้งเฟื่องผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองผู้ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ให้การว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น นายชวีผู้ใหญ่บ้านผู้ตายนั้นได้นั่งรถปิกอัพมากับลูกชายมาหาตนเองที่บ้านบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยบอกกับตนเองว่าเพิ่งจะไปดูสวนทุเรียนของผู้ตายมาจากซอยลำดวนท้องที่หมู่ที่เจ็ดตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองก็เลยแวะเข้ามาคุยด้วยเพราะเห็นว่าบ้านของผู้ใหญ่เสน่ห์อยู่ใกล้แค่นี้จึงได้ให้ลูกชายขับรถมาส่งแล้วก็ให้ลูกชายกลับบ้านไปก่อน หลังจากนั้นก็ย่อมจะเป็นที่แน่นอนว่าเมื่อผู้ใหญ่ชวีมาเยี่ยมผู้ใหญ่เสน่ห์ถึงบ้านเช่นนี้ก็ต้องมีการต้อนรับขับสู้เลี้ยงดูปูเสื่อกันเป็นธรรมดาตามธรรมเนียมไทยเราแขกมาถึงเรือนชานก็ต้องต้อนรับตนเองจึงได้ให้เด็กไปจัดหาซื้อเหล้ายาปลาปิ้งกับข้าวกับปลามาให้ผู้ใหญ่ชวีกินเสียที่นี่เลยนานๆจะมาเจอกันสักทีหนึ่งเช่นนี้ เรียกว่าสังสรรค์กันว่างั้นเถอะ และหลังจากที่ดื่มกินกันได้คุยกันเป็นที่สวนเสเฮฮายิ่งตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นจนเวลาผ่านคล้อยลอยเลื่อนจนมาถึงเวลาประมาณสามทุ่มของวันเดียวกันฉับพลันทันใด ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์สามคนได้ขับรถปิกอัพจำได้ว่าเป็นรถยี่ห้อดัสสันสีแดงหมายเลขทะเบียนห้ามม สี่เก้าเก้าเก้า กทม มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของตนพอตนกับนายชวีผู้ตายได้ลุกขึ้นไปดูชายฉกรรจ์ทั้งสามก็ปรีเข้ามายังในบ้านแล้วพร้อมกับพูดขึ้นว่ามีงานเลี้ยงอะไรกันหรือผู้ใหญ่ขอพวกฉันได้ร่วมวงโจ้เล่าด้วยคนสิครับว่าแล้วทั้งสามชายหนุ่มก็นั่งลงทันทีเท่าที่จำได้ก็มี หนึ่ง นายกงไม่ทราบนามสกุล เป็นผู้นำรายการนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนบ้านเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยองคนที่สองชื่อนายหนวดไม่ทราบนามสกุลเป็นคนขับรถให้กับนายกงและคนสุดท้ายชื่อนายไพรัตน์สุวรรณวัฒน์หรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันดีก็คือนายรัตน์อายุ สี่สิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่สอง ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง หลังจากที่ได้ดื่มกินอยู่กันครู่หนึ่งแล้ว นายกงก็คุยทับออกมาก่อนว่าตนเองนั้นไม่เคยเกรงกลัวใคร เพราะว่ามีเจ้าแม่ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลระดับจังหวัดให้ความอุปการะอยู่ กระจอกกระจอกระดับผู้ใหญ่บ้านนี่ ถ้าไม่แน่จริง อย่ามาแย้มกับเขาดีกว่า เพราะระดับเขาแล้ว ขนาดตำรวจในตัวเมืองระยองยังต้องสู่ฮกให้ ใครมีปัญหาถูกจับเรื่องอะไร ให้มาหาไอ้กงเหอะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เพราะในกงนักเลงใหญ่ วัยเกือบดึกสี่สิบกว่าๆใกล้จะห้าสิบประมาณนั้น คุยมาถึงตอนนี้ นายชวีผู้ตาย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เริ่มจะไม่พอใจ จึงได้มีการต่อปากต่อคำว่ากล่าวกันขึ้น เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่พักหนึ่ง จู่ๆ โดยไม่มีใครคาดคิด นายกงก็งัดเอาปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มอมอ ออกมาจากเอว แล้วเล็งไปที่ปากของนายชวีผู้ใหญ่บ้าน จากนั้นก็ระเบิดกระสุนออกไปทันที เปรี้ยง หนึ่งนัดเข้าที่ใต้ปาก ตรงบริเวณปลายคาง กระสุนพุ่งทะลุออกไปทางท้ายถอยด้านหลัง นายชวีผู้ใหญ่บ้าน ถูกยิงในระยะเกือบจะเผาขนเช่นนี้ ก็ย่อมที่จะกระเด็น ตกลงมาจากที่นั่งเถียงกันอยู่ จากโต๊ะอาหารร่วงลงไปกองอยู่กับพื้น แล้วนายกงก็กระดิกนิ้วเหนี่ยวไกส่งหัวตะกั่วออกไปอีกสองนัดซ้อน เปรี้ยง เปรี้ยง เข้าที่หัวไหล่ซ้ายนัดหนึ่ง และอีกนัดหนึ่งเข้าที่แก้มซ้าย กระสุนฝังในให้เห็นดังกล่าว หลังจากบุคคลทั้งสาม อันมีนายกง นายหนวด และนายรัฐ ก็กระโดดเข้าอัดกันในรถปิกอัพคันเดิม แล้วก็ขับหลบหนีออกไป จากที่เกิดเหตุทันที ปล่อยให้นายเสน่ห์เจ้าของบ้าน ต้องเดือดร้อน นำตัวนายชวี ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน นั่งกินเหล้ากันอยู่ดีๆ ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญ เข้ามาร่วมวงโจ้เหล้าด้วย แล้วก็คุยโวโอ้อวดเกทับกัน แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เลยต้องพูดกันด้วยปืน จนเป็นเหตุให้มีการตายเกิดขึ้น นำตัวส่งโรงพยาบาล และแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบกันดังกล่าวต่อไป พอเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเรื่องราวทั้งหมด ว่ามันเป็นมาอย่างไรแล้ว พันตำรวจโทบรรลือ สว่างแจ้ง สารวัตรใหญ่ สภ.เมืองระยอง ก็นำกำลัง อันมีพันตำรวจโทศักดา รมยบุรุษ สารวัตรสอบสวนหนึ่ง ร้อยตำรวจโทเจรวุฒิ ตันทศรี นายร้อยเวรเจ้าของคดี นำกำลังไปล้อมจับกุมตัว บรรดาผู้มีรายชื่อทั้งสาม ยังตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง ในคืนนั้นเอง เรียกว่าพอรู้เขาปั๊บ ก็ติดตามจับกุมตัวคนร้ายทันที และในเวลาต่อมา ประมาณตีหนึ่งสามสิบของคืนวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็สามารถจับกุมตัว ผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ทั้งหมด โดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่สอง ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ขณะกำลังเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวจะหลบหนี แต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุม ก็จ่อยไปตามระเบียบ โดยนายไพรัตน์ สุวรรณวัฒน์ อายุ สี่สิบสาม ปี ผู้ตกเป็นผู้ต้องหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ได้เปิดเผยว่า ผมเพียงแต่ไปด้วยเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นคนยิง คนยิงคือนายกง ขาใหญ่ ลูกสมุนเจ้าแม่เมืองระยอง และมีนายหนวด เป็นคนขับรถให้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวทั้งหมด ไปที่สภ.เมืองระยองชั่วคราว ก่อนที่จะรีบนำตัวไปฝากขัง ยังเรือนจำจังหวัดระยองต่อไป พันตำรวจโทบรรลือ สว่างแจ้ง สารวัตรใหญ่ สภ.เมืองระยอง ได้กล่าวว่า สำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กินเหล้ากันจนเมา แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ต่างฝ่ายต่างก็ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน อีกฝ่ายหนึ่งเป็นมือปืน ให้กับผู้มีอิทธิพลบางคน ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในจังหวัดนี้ ลงกันไม่ได้ มันก็เลยต้องดับกันไปข้างหนึ่ง ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นอย่างที่เห็นนั่นแหละ ผู้ใหญ่ชวีชื่นชิด ผู้ตายก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคุณ อย่างกรณีผู้หญิงคนที่ในกงมือปืน ที่ยิงผู้ใหญ่ชวีตายนั่นก็เหมือนกัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราก็รู้ว่าเป็นใคร แต่ก็พูดอะไรไปไม่ได้ เพราะไม่มีหลักฐาน สมัยนี้มันลำบาก จะทำอะไรต้องมีหลักฐาน จะไปจับใครสุ่มสี่สุ่มห้าได้อย่างไร นอกเสียจากว่าจะรอให้ถึงคิวเขา ตามเก็บกันเองนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ตำรวจเราถึงจะเข้าไปสืบสวนกันได้ ทุกคดีที่เลือนหายไปจากสังคม เราจะสืบเค้น เฟ้นหาทุกคำตอบที่นี่ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ